ครับผมนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูนะครับวีโก้4ประตูนะครับตัวสูงนะครับย้ายแหนบนะครับ หน้าเดิมนะครับ หลังย้ายแหนบนะครับ มาดูกันย้ายแหนบเป็นยังไงบ้างนะครับ การย้ายแหนบนะครับ เนี่ยครับ ประมาณ 4 นิ้วนะครับ รวมๆสเต็ปนี้นะครับ ไม่ติดซุ้มนะครับ ไม่บาดซุ้ม ไม่กระแทกนะครับ มาดูว่าใส่อะไรบ้างนะครับ ก็จะใส่นะครับโช้คมิยาโมโตะนะครับ แกน 20 มิลนะครับ ตัวนี้มันจะหนึบหน่อยนะครับ จะไม่ค่อย ติดซุ้มเท่าไหร่นะครับ นิ่มหนึบนะครับ
ก็ไปซื้อน้ำแข็งน้ำเกลือไว้ให้พ่อตาไป
นะครับ ย้ายแหนบนะครับ
ซื้อน้ำแข็งมาไว้ให้พ่อตาแล้ว
เพื่อนคนไหนที่ อยากจะย้ายนะครับ ผมว่าดีกว่านะครับ ขนาดแหนบผมก็ดัดมาแล้วนะครับ ย้ายแหนบนี้จบนะครับ จบนิ่มแน่นอนนะครับผม
ยังอีก น้ำแข็งมาแล้วนะ
หน้าเดิมนะครับ
สวยแล้วก็ขัดเขาต้นแล้ว ยังว่า โอ้ยยังว่า มาพี่มาพี่มา
นะครับแม็กไลเนอร์นะครับสำหรับใครที่สนใจ ตัดขอบแม็กไลเนอร์นะครับ
เย็นไหมคะเย็นไหม
ตัวนี้ตัดเองนะครับ ตัดเอง เราใช้หัวหมูตัดนะครับ ตัดขอบ นะครับ ได้ประมาณนี้ครับ แม็กไลเนอร์ มาเป็นแนวทางนะครับผม ฝากกดไลค์กด ติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม